อธิธาตของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ เด้อนะครับ นี่นะครับ วางไว้ที่ฐาน
มรณ
รูปเหมือนนะครับให้ได้ดูได้ชมนะครับ
เห็นขึ้นสิบห้าค่ำ
เดือนยี่คือเดือนสอง
เป็นสองบ่ครับ
ราชอังคาร
ถ่ายไป ผู้บ่ได้มาเบิ่งก่อนครับ
มันขึ้นสิบห้าค่ำนะอาจารย์
อิหยัง
อัฐิท่านมรณภาพวันที่ครับข้างล่าง
อ๋อ
วันอังคารที่
นี่บ่
ครับผม
โอ้นี่นะครับวันที่นะครับ อังคารที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ตรงกับวันขึ้น
ตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนยี่
ครับผม
เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับอธิธาตของ พระเดชพระคุณหลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับ ให้ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าวัวผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับได้เห็นด้วยกันนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพบริขารของหลวงปู่นะครับ โอ้บริขารเก็บไว้นานนะครับ นี่นะครับบริขารต่างๆที่หลวงปู่ใช้นะครับ ในสมัยที่ ยังทรงธาตุทรงขันธ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถือสายสูตรนะครับ พร้อมสมเด็จพระเจ้าบรมราชินีนาถนะครับเชิญโกศอัฐิท่านพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลขึ้นประดิษฐานยังยอดเจดีย์นะครับ เด้อปีวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านู่นนะครับ